ต่อจิ๊กซอจากถ้อยแถลงของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและแกนนำพรรคกล้าธรรมนะคะพรรคกล้าธรรมน่าจะเคาะออกมาว่าขอร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยในแบบไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อต่อรองและจะไม่มีชื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอยู่ในครม.อนุทิน 2 เพราะจาก2 สัปดาห์ก่อนหน้านี้เรียกว่าร้อยเอกธรรมนัสถึงกับเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วล่ะค่ะและแทบจะพูดได้ว่าถอดใจเลยไหม
ตัวของ ผมเองนะครับได้มอบหมายให้อาจารย์แหม่มซึ่งเดี๋ยวช่วงบ่ายอาจารย์แหม่มก็เจอนายกที่สงขลา นะครับ กับท่านเลขาพรรคท่านไผ่ลิกนะ จะยืนยันเหมือนเดิมส่วน ที่เหลือให้อยู่ที่ตั้ง พูดกันคนละทีเดี๋ยวก็จะ ข้อมูลสับสนนะครับก็ควรต้องระวังเรื่องพวกนี้ไม่อยากให้สังคมมอง พี่น้องประชาชนเกิดความไม่มั่นใจนะครับในเสถียรภาพของรัฐบาล
Wording ที่ถอดความออกมาคือยังไม่คุยการจัดตั้งรัฐบาลเข้าคีย์เดียวกับพรรคภูมิใจไทยแล้วนะคะไม่เคยคุยโควต้ารัฐมนตรีพรรคกล้าธรรมไม่ใช่เจ้าของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรียกว่าถอยแล้วนะหรืออาจจะถึงขั้นถอดใจหรือเปล่าและที่บอกว่าไม่ได้คุยกับนายอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยน่าจะกำลังพยายามบอกไหมว่าจากนี้ไปคนคุยคือหัวหน้าและเลขาธิการพรรคกล้าธรรมไม่ใช่ตัวเองค่ะแต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ร้อยเอกธรรมนัสที่บอกว่าอยู่ที่ตั้งมีท่าทีถ้อยคำที่มั่นใจมากกว่านี้อย่าง2 วันหลังเลือกตั้งร้อยเอกธรรมนัสบอกว่ากล้าธรรมอยู่ที่ตั้งแต่บางพรรคออกนอกหน้าและย้ำว่ามี58เสียงแต่กระแสก็กระพือออกมาว่ามีอยู่80เสียงในจังหวะที่พรรคเล็กทยอยแสดงตัวพร้อมสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยและนายอนุทินก็มีกระแสค่ะว่าพรรคภูมิใจไทยเล่นเกมปาดหน้าพรรคกล้าธรรมและที่ว่าภูมิใจไทยจะแพ็กกับกล้าธรรมเพื่อต่อรองเพื่อไทยผลก็ออกมาตรงกันข้ามเพื่อไทยเปิดตัวสนับสนุนไปก่อนอีกแต่ร้อยเอกธรรมนัสก็ยังย้ำอีกค่ะว่ากล้าธรรมเดินแต่ละสเต็ปไม่ธรรมดาพรรคเล็กก็อยากร่วมรัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาลอาจมีสีอื่นผสมเหตุมาจากนายอนุทินเปรยว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะยึดสีธงชาติไทยเป็นหลักจากนั้นก็ยื้อกันอีก2ยกค่ะวันเสาร์ที่14 กุมภาพันธ์แจ้งที่จะมีการแถลงข่าวแต่ก็ยังเป็นการเปิดตัวพรรคเล็กที่แถลงออกมามาแจ้งกันอีกทีนึงวันจันทร์ที่16 กุมภาพันธ์แถลงสุดท้ายไม่ใช่กล้าธรรมอีกค่ะร้อยเอกธรรมนัสพูดอีกค่ะว่ากล้าธรรมไม่ได้รวมพรรคเล็กต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีไม่มีปัญหาถ้าภูมิใจไทยจะเอากระทรวงเกษตรและสหกรณ์และย้ำค่ะว่าอย่าไปดึงครูใหญ่พรรคภูมิใจไทยมาเกี่ยวข้องนี่แหละค่ะที่จะเรียกว่าถอยหรือเปล่าเข้าเกียร์ถอยหลังจริงไหมและจะได้ร่วมรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่าคาดการณ์กันค่ะว่า19 กุมภาพันธ์นี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเรียกประชุมพรรคกล้าธรรมก่อนบินไปต่างประเทศและที่ว่าเคลียร์กันแล้วผลที่เคลียร์ นายอนุทินบอกแค่ว่าย้ำค่ะว่าการจัดตั้งรัฐบาลหรือว่าครม.อนุทิน 2 ยังไม่ได้เริ่มต้นขึ้นขอให้กกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งก่อนพร้อมอ้างอิงค่ะว่ากล้าธรรมยังไม่ต้องรีบร้อนค่ะ
ไม่จะได้ไม่ต้องแบบ มีอะไร เคลือบแคลงสงสัยผมจะไม่พูดเรื่องนี้จนกว่า จะมีการรับรองสสนะครับ จนกว่าสสจะรายงานตัวแล้วก็ ประชุมสภา เลือกประธานสภา เลือกนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นไอ้ขั้นตอนการฟอร์มรัฐบาลเนี่ยณขณะนี้ยังเป็นขั้นตอนสุดท้ายอยู่เลย
ที่ว่าเคลียร์กันแล้วก็แค่การคุยกันค่ะว่าการจัดตั้งรัฐบาลยังไม่เริ่มยังไม่คุยแต่จริงหรือเปล่าดูจากภาพแล้วน่าจะมากกว่านั้นค่ะระหว่างร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้อำนวยการโรงเรียนพระตรงที่วัดยงทองอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาเมื่อเย็นวานนี้นายอนุทินใช้เวลาพูดคุยกับศาสตราจารย์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ หัวหน้าพรรคกล้าธรรมมากกว่า 5 นาทีค่ะด้วยท่าทีที่เคร่งเครียดบางช่วงศาสตราจารย์นฤมลก็พยักหน้าเหมือนจะน้อมรับฟังแต่สีหน้าก็ยังเรียบเฉยบางจังหวะอ่านจากปากนะคะก็เหมือนจะตอบรับว่าเข้าใจค่ะในขณะที่ท่าทีของนายอนุทินคล้ายกำลังอธิบายและพูดทำความเข้าใจแต่ข้อสรุปที่ออกมาเมื่อวานนี้ต้องบอกว่ายังไม่ได้ข้อสรุปค่ะไม่วันนี้ก็น่าจะวันศุกร์ไหมคะที่จะรู้ผลเพราะว่าร้อยเอกธรรมนัสเรียกประชุมว่าที่สสและแกนนำพรรคกล้าธรรมในวันพรุ่งนี้ 19 กุมภาพันธ์ก่อนบินไปต่างประเทศยังไงก็น่าจะพูดถึงความชัดเจนในการร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยค่ะและจากถ้อยแถลงหรือท่าทีเป็นไปได้สูงที่พรรคกล้าธรรมจะร่วมรัฐบาลแบบไม่มีเงื่อนไขไม่มีการต่อรองและอาจไม่มีชื่อร้อยเอกธรรมนัสในครม.อนุทิน 2 ไปด้วยและอาจจะเป็นไปได้ด้วยค่ะว่าหลังที่จากพรรคกล้าธรรมเข้าร่วมเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไปแล้วร้อยเอกธรรมนัสจะเป็นเพียงผู้อยู่เบื้องหลังและอาจเป็นหนึ่งในสสบัญชีรายชื่อที่เดินเข้าออกสภาผู้แทนราษฎรแทนที่จะไปที่ทำเนียบรัฐบาลและอาจเป็นไปได้ค่ะว่าพรรคภูมิใจไทยที่จะใช้โมเดลของร้อยเอกธรรมนัสนี่แหละค่ะแยกส่วนลูกพรรคกล้าธรรมออกมาแล้วเข้ามาอยู่ชายคาสีน้ำเงินและเป็นไปได้ค่ะว่ากล้าธรรมกำลังเจอย้อนศรในแบบที่พรรคพลังประชารัฐเคยเจอค่ะ